สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มาแล้วเหมือนเดิมนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแรน และก็ตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการในรอบนี้ สวัสดีนะครับนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อแรน อ่าเดี๋ยวดูให้นะแป้งว่าเจ้าจะมีโชคลาภไหม น่าจะมีอยู่นะไพ่มันว่ามีนะเออตอบได้แค่เนี้ย หน้าไพ่บอกว่ามีอยู่ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ มากดแชร์ออกไป
ไม่ได้แท็กไปหน้าเฟซโอ้สิริกรอภิรัตน์อาจารย์สิริกร
อืมว่าว่าแชร์ไปแล้วนะถ้าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอีกทีนึง ว่าแชร์ไปแล้วนะเนี่ยแชร์ไปแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ขึ้นนึงไง
เออ
แปลก อืม
จะขึ้นหน้าอาจารย์สิริกร
นั่นแหละ
ขึ้นอันนั้นคือ
มันแชร์ไปหมดแล้วนะ
แต่โอ้ ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวขอดูดิว่าแชร์ไปกี่คนแชร์ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ เอากดแชร์ออกไปแซ่ เร็วเออ อ่ะสตาร์ทำไมแฟนเก่าที่ฮ่องกงถึง มามาหายหาย ไพ่พระครับช่วงนี้ไปถือศีลครับ นะไพ่พระ นะเหมือนเขาอยากจะถือศีลนะครับเวลาเนี้ยสามวันเนี้ยดูเนี่ยนะพหน้าไพ่ มาแล้วเขาก็หายไปเขาอยากไปถือศีลของเขานะ นะกดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เออ คนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เท่านั้นมันเป็นไพ่พระไพ่เหมือนกับว่าเขา อยากไปอยู่คนเดียวไม่อยากยุ่งกับใครนะ จริงๆมามาหายหาย หายไปนี่คือไม่อยากไปยุ่งกับใครเลยนะอยากจะหายไปจากโลกนี้เลยมันเบื่อนะ มากๆเข้าอ่ะ นะมา เร็วแซ่ บอกให้กดแชร์ก่อน เร็ว อย่าลืมสิคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อ๋อไม่ดูครับถ้าคุณถามแบบนี้ผมไม่ดูนะ ไพ่มันเป็นไพ่พระมันไม่ได้มีใครเลย นะ ไม่มีเลยนะแล้วคุณมาตั้งคำถามแบบเนี้ยคุณจะดูแบบส่วนตัวไหมล่ะมาเพียงพันห้ากับผม นะ มา ถ้าอยากดูแบบส่วนตัวจริงๆนะคุณถามนะผมผมให้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะสตาร์นะมาดูด้านหลังดีกว่ามา ที่ Facebook อาจารย์ท็อปนะเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ขอพร้อมโอนก่อนดูนะถ้าจะถามเยอะๆรู้หรือเปล่าไอการถามแบบนี้เป็นคำถามหาเรื่องแล้วหมอดูโดนด่ามาเยอะนะ นะสตาร์นะ มาดูพันห้าข้างหลังมันก็ได้นะกับผม นะมา เร็วเซ่นะมาท่านหลังเลยเพจเนี่ยติดต่อมาเลยขอพร้อมโอนก่อนดูเดี๋ยวผมให้เลขบัญชีไว้ นะถ้าอยากดูเยอะๆนะผมให้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้น คุณน่ะไปถ้าคุณตั้งแง่อย่างเงี้ยไม่มีใครเขาอยู่กับคุณนะผมบอกแค่เนี้ย นะถ้าคุณไปตั้งแง่เขาอย่างนั้นนะ โหทุกวันเนี้ยหากินอยู่คนเดียวก็ลำบากแล้วนะยังจะไปวุ่นวายกับคนอื่นนะเดือดร้อนนะพูดตรงๆนะ เออ
ทำไมมีลายมือ
ถ้าถ้าคุณถ้าคุณไม่แน่ใจเขาคุณก็คุณก็ไอ้นี่แล้วกันก็คุณอยู่ห่างจากเขาทำไมคุณไม่ไปอยู่เขาอ่ะง่ายจะตายนะเจสามสิบเอ็ดผมจะหายจาก เป็นเกรดกรดไหลย้อนไหมกรดไหลย้อนนี่ หายยากครับหายยากผมพูดตรงๆเลยกรดไหลย้อนเนี่ยเดี๋ยวดูให้แล้วกัน ไพ่ The Star มีทางรักษาอยู่ครับแต่ก็เพียงคุณจะไปรักษาไหมเท่านั้นแหละกรดไหลย้อนนี่เป็นกันทุกคนนะ นะ กรดไหลย้อนนี่เป็นกันส่วนใหญ่นะ ไพ่ The Star บอกว่ามันไม่ถึงกับมีโอกาสหายแต่มันมีหมอรักษาดีเป็นไพ่ The Star นะ กรดไหลย้อนนี่เป็นโรคเวรโรคกรรมประเภทหนึ่งนะครับนะมันจะเปรี้ยวขึ้นคอ นะเราเป็นมนุษย์อะ มนุษย์นี่
อยากเปรี้ยวมันเผ็ดเลย
เออ นะ มีหมอมีหมอดี The Star มันมันหายขาดไม่ได้
มันเป็น
แต่แต่อาการมันดีขึ้น The Star อาการมันดีขึ้นเยอะ นะ มันหายขาดไม่ได้ตอนนี้ นะ ก็ถ้าลมในท้องเยอะก็หาอะไรกินเข้าไป นะ กินพวกไอ้เนี่ยผลไม้เยอะๆ ให้มันไปเคลือบท้อง กินมันกินเผือก
ไอ้นี่ไง
นะ
กระเจี๊ยบต้ม
กินกระเจี๊ยบต้ม นะ เออกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินกระเจี๊ยบต้มก็ได้
กระเจี๊ยบอะ
เออ
ไอ้ที่เขียวๆอะ
นะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามวินัยด้านการกินข้าวถ้ามันตรงเวลามันก็รักษาได้แต่ถ้ามันไม่ตรงเวลามันรักษายากอะพูดตรงๆเลย นะ วินัยการกินอาหารเนี่ยสำคัญที่สุด นะ มาครับกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ อืม หาหาไอเนี่ยมากินเด้พวกพวกมิ้นท์น่ะอะไรมันเกี่ยวกับมิ้นท์น่ะ กินเข้าไป
ไอ้เนี่ย
นะ
กินมิ้นท์กินได้นี่
ฮะ เอออาจารย์โอนี่อยู่นอกรายการนี้ก็สั่งจังเลยเออนะ
ไม่ใช่ไอ้ ภูนินทาร่า
นะเนี่ย ผลของการในนี่ไม่ยอมเตรียมตัวนะ เออ มา กดแชร์ออกไปเซ่ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ มันมีเดี๋ยวนี้มันยังดีกว่าแต่ก่อนไอ้กรดไหลย้อนอ่ะเมื่อก่อนนู้นอ่ะยังไม่มียารักษาโดยตรงเดี๋ยวดูเวลาก่อนเวลาใกล้จะหมดแล้วนะอย่าลืมนะสตาร์เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะ มาดูได้ด้านหลัง นะ พันห้าร้อย ก็มี นะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธานสูงสุดที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะหรือว่าถ้าสตาร์สงสัยแฟนมากก็ย้ายไปอยู่กับแฟนไปเลยนะนะจะได้จบเรื่องไปนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะพวกที่สงสัยมากๆอ่ะอยากถามมากๆอ่ะ มาดูลงทุนดูส่วนตัวมั่งก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมาถามข้างหน้านี่ทั้งหมดหรอกนะเวลาก็หมดแล้วไปแล้วครับนะอืม